คุณกำลังฟัง 101 Podcast เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
101 In Focus เจาะไฮไลท์เด่น เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ the101.world
สวัสดีค่ะ 101 In Focus สัปดาห์นี้ ท่านผู้ฟังอยู่กับกุ้งเพ็ญพิชาม่วงงาม กองบรรณาธิการ the101.world และ
ฉัตรคำแสง ผู้อำนวยการ 101 Pub 101 Public Policy Think Tank ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลอดเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็คงจะเคยเห็นผ่านตาภาพข่าวที่คนเนี่ยต่อแถวกันยาวเหยียดหน้าธนาคารหรือว่าตู้ ATM เพื่อที่จะยืนยันตัวตนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าบัตรคนจนนะคะ ค่ะ ซึ่ง ขั้นตอนในการยืนยันตัวตนเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะได้ใช้จ่ายผ่านบัตรรอบแรกค่ะ ซึ่งคนที่ได้รับสิทธิ์ก็จะได้ใช้จ่ายครั้งแรกในวันที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ปรากฏการณ์ธนาคารแตกแบบที่เป็นภาพที่เกิดขึ้นบ่อยๆครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรับสวัสดิการหรือว่าเงินช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากรัฐเนี่ยไม่ใช่แค่กับบัตรคนจนนะคะ คือผู้รับสิทธิ์จะต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์ความจนซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอได้สิทธิ์เนี่ยก็ต้องเดินทางมายืนยันสิทธิ์อย่างเราเองที่มาจากภาคอีสานนะคะ ก็จะทราบดีว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยเขาจะต้องเหมารถมาเข้าคิวกันตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อที่จะ ให้ได้คิวเร็วๆ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้สูงอายุแล้วยังต้องมารอคิวตากแดดหน้าธนาคารกันเป็นวันนะคะ ถึงกระนั้นนะคะ แม้ว่าจะมีเกณฑ์หรือว่ากระบวนการคัดกรองมากมายเนี่ย เราก็ยังพบว่ายังเกิดกรณีที่เรียกว่าคนจนไม่จด คนจดกลับไม่จนค่ะ ก็คือกรณีที่คนจนจริงๆเนี่ยกลับไม่ได้รับสิทธิ์ แต่ว่าคนที่อาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์กลับได้สิทธิ์อย่างประสบการณ์ตรงนะคะ คือคนในชุมชนเราเนี่ยก็มีคนที่ดูเหมือนจะมีกินมีใช้ แต่เขากลับได้บัตรที่เรียกว่าบัตรคนจน ส่วนคนที่จนจริงๆเนี่ยกลับไม่ผ่านเกณฑ์ ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คืออาจจะมีคนจนบางกลุ่มที่รัฐยังเข้าไม่ถึง เพราะว่าเขาเข้าไม่ถึงข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้เลยว่ามีโครงการนี้ในช่วงที่การเลือกตั้งใกล้เข้ามานะคะ ซึ่งกกต.ก็เพิ่งประกาศวันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ พรรคการเมืองต่างๆก็แข่งขันกันออกนโยบายเพื่อที่จะช่วงชิงคะแนนนิยมจากประชาชนกันค่ะ ซึ่งเราก็พบว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ถูกชูขึ้นเพื่อหาเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐที่หาเสียงว่าจะเพิ่มวงเงินขึ้นเป็น 700 บาทต่อเดือนนะคะ หรือว่าพรรครวมไทยสร้างชาติที่เสนอว่าจะเพิ่มเป็น 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ 101 In Focus สัปดาห์นี้จึงจะพูดคุยถึงประเด็นเกี่ยวกับบัตรคนจนกันผ่านบทความ บัตรคนจนที่คนจนจริงครึ่งหนึ่งเข้าไม่ถึง 5 ปีนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเขียนโดยพี่ฉัตรเองนะคะ โดยบทความนี้ก็เป็นผลงานของ 101 Pub เราจะชวนท่านผู้ฟังมาย้อนดูนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะว่าในทางปฏิบัติแล้วบรรลุผลตามความตั้งใจที่จะเป็นนวัตกรรมสวัสดิการได้หรือไม่ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะจะให้พี่ฉัตรช่วยเล่าภาพรวมที่มาที่ไปของบัตรคนจนค่ะว่ารัฐบาลมีเกณฑ์อย่างไรแล้วก็ช่วยเหลือคนจนได้มากน้อยเพียงใดค่ะ
ครับสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับจริงๆเป็นโครงการที่เริ่มมาสักพักแล้วนะครับเริ่มมาจริงๆตั้งแต่ปี 2016 นะครับตอนนั้นเนี่ยจริงๆยังไม่ได้เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมานะครับแต่ว่าเป็นโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ทางรัฐเนี่ยฝันใหญ่นะครับเป็นนวัตกรรมที่พยายามจะระบุตัวตนของผู้มีรายได้น้อยให้ได้จริงๆนะครับโดยที่ในตอนนั้นเนี่ยก็มีการแบ่งกลุ่มผู้มีรายได้น้อยออกเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มคนจนคือคนที่มีรายได้เนี่ยไม่เกิน 30,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยก็คือจะมีรายได้เนี่ย 30,000 ถึง 100,000 บาทนะครับต่อคนต่อปี ซึ่งเมื่อตอนปี 2016 นะครับมีการจดทะเบียนเกิดขึ้นตอนนั้นก็มีการโอนเงินให้นะครับเป็นก้อนนะที่ถ้าเป็นคนจนนะครับก็จะได้รับเงิน 3,000 แต่ถ้าเป็นผู้มีรายได้น้อยก็จะได้รับเงิน 1,500 นะครับ แล้วก็1ปีถัดมาจากนั้นเองนะครับก็รัฐก็รู้สึกว่าโครงการนี้เนี่ยมันตอบสนองความต้องการของประชาชนแล้วก็ของรัฐเองได้ใช้ได้นะครับก็เลยทำการออกเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขึ้นนะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเกณฑ์นะครับแทนที่จะให้เงินเป็นเงินก้อนนะครับ 3,000 หรือว่า 1,500 ตอนนั้นก็เปลี่ยนออกมาเป็นการจ่ายเงินเดือนแทนเนาะสำหรับผู้ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มคนจนเนี่ยก็จะได้รับเงิน300บาทต่อเดือนนะครับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยก็ได้รับ200บาทต่อเดือนตรงนี้เองเนี่ยรัฐเขาก็เคยมองเอาไว้ว่าเป็นนโยบายที่ไม่อยากให้เกิดการเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับก็ทำตัวเหมือนเป็นพ่อรู้ดีแม่รู้ดีนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดเราให้เงินก้อนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเพราะฉะนั้นเราให้เป็นเงินก้อนเล็กๆทีละเดือนทีละเดือนไปเนี่ยสุดท้ายแล้วอาจจะช่วยเหลือเขาได้อย่างตรงจุดตรงเป้าหมายมากกว่านะครับเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเองเนี่ยนะครับจริงๆก็มีการกำหนดเกณฑ์ค่อนข้างหลากหลายนะครับมาจากหลายทิศทางนะครับโดยที่ตัวที่สำคัญที่สุดอย่างที่เมื่อกี้พูดไปเนี่ยก็คือเกณฑ์รายได้เนาะรายได้เนี่ยของคนที่จะได้เนี่ยต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับแต่ว่าก็จะมีเกณฑ์อื่นๆอีกเช่นทรัพย์สินทางการเงินนะครับเงินฝากในธนาคารเงินที่มีการลงทุนนะครับในตลาดหุ้นอะไรต่างๆนะครับ ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนเนาะแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะต้องมีไม่เกิน1ไร่ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้ที่ทำการเกษตรเนี่ยก็จะต้องมีที่ดินเนี่ยไม่เกิน10ไร่นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยรัฐก็พยายามนะครับอีกด้านหนึ่งของนวัตกรรมเนี่ยคือการพยายามเชื่อมโยงฐานข้อมูลของหน่วยงานต่างๆของรัฐในการตรวจสอบเกณฑ์เหล่านี้เองนะครับ รายได้ตรวจสอบกับกรมสรรพากรตรวจสอบกับกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อจะดูว่าใครมีงานจริงมีรายได้จริงขนาดไหน ตัวทรัพย์สินก็ตรวจสอบกับแบงก์ชาตินะครับธนาคารแห่งประเทศไทยตรวจสอบกับสถาบันการเงินของรัฐอะไรต่างๆเหล่านั้นตัวอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินเนี่ยก็ตรวจกับตัวกรมที่ดินเองนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับแล้วก็เมื่อถัดมาในปีล่าสุดนะครับปี 2022 ก็คือปีที่แล้วเนี่ยรัฐก็ยังมีการเพิ่มเกณฑ์เข้าไปอีกนะครับให้มันยากขึ้นนะครับโดยที่จะมีเกณฑ์บอกว่าต้องเป็นคนที่ไม่มีวงเงินนะครับในการกู้ยืมบ้านเนี่ยเกิน 1.5 ล้านบาทนะครับ หรือว่าถ้าเกิดกู้ยืมซื้อรถนะครับก็ไม่เกิน1ล้านบาทแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ไม่มีบัตรเครดิตด้วยนะครับแล้วก็ยังกำหนดกฎเกณฑ์ทางด้านอาชีพเพิ่มเข้ามาอีกพอสมควรนะครับเช่นไม่เป็นพระไม่เป็นนักบวชไม่เป็นผู้ต้องขังไม่เป็นคนในสถานสงเคราะห์ ไม่เป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานราชการไม่เป็นผู้รับบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับรวมไปถึงผู้ที่เป็นข้าราชการทางการเมืองเนี่ยก็ไม่สามารถรับได้นะครับแล้วก็ในปีนั้นเองก็มีการเพิ่มนะครับในการเก็บข้อมูลตรวจสอบยืนยันเนี่ยไปหาครอบครัวนะครับก็คือถ้าเกิดพ่อมาจดนะพ่อก็ต้องเอาแม่มายืนยันเอกสารด้วยเพราะว่าเขาจะต้องตรวจรายได้ของแม่ตรวจที่ดินของแม่อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับก็คือพยายามจะตรวจให้ไปครบทุกคนครับ
ค่ะ อย่างที่พี่ฉัตรเล่ามาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าภาครัฐจะมีการตรวจที่ละเอียดมากแล้วก็มีเกณฑ์มากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือว่าที่ดินแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยคนที่ได้รับสิทธิ์นี้จริงๆเขาเป็นคนจนจริงๆมีมากน้อยแค่ไหนบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจริงๆเป็นโครงการที่ popular มากขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับจากเดิมทีมีคนมาสมัครแค่14ล้านคนนะครับปีล่าสุดเพิ่มขึ้นไปเป็น22ล้านคนแล้วนะครับแต่ว่าตัวที่แจกบัตรเองจริงๆเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็จะมีคนถือบัตรอยู่ที่ประมาณ13ล้านคน14ล้านคนอยู่ค่อนข้างนิ่งนะครับ แต่ว่า ตัวเลขที่นิ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูตัวที่เป็นกลุ่มคนจนใช่ไหมครับในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดเป็นข้อมูลสำรวจครัวเรือนที่เราใช้อ้างอิงกันตลอดสภาพัฒน์อ้างอิงนักวิชาการอ้างอิงเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มคนจนจริงๆของประเทศเนี่ย มีอยู่ที่ประมาณ4ล้านคนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่14ล้านใบเนี่ยก็จะมากกว่าคนจนอยู่ที่3เท่านะครับก็ถือว่าเป็นการให้บัตรที่ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราพูดไปถึงว่าคนจนจริงไม่จริงอย่างไรใช่ไหมครับเราก็อาจจะต้องข้ามลงไปดูหน่อยนึงนะครับว่าแม้ว่าจะมีกฎเกณฑ์มากมายนะครับแต่ว่าถ้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จริงๆแล้วทิศทางอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับสถานการณ์ความยากจนของประเทศมากนักนะครับเพราะว่าสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีการให้ออกไปนะครับอยู่ที่ประมาณ14ล้านใบนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็ในปีล่าสุดเนี่ยก็มีทิศทางเพิ่มขึ้นจากเดิมกลายเป็น 14.6 ล้านใบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแน่นิ่งหรือว่าเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเล็กน้อย แต่ว่าในขณะเดียวกันสถานการณ์ความจนของประเทศไทยนะครับก็ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆหมายความว่ามีคนจนเนี่ยลดลงมาตลอดเวลานะครับเดิมทีเรามีคนจนอยู่มากแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยๆลดลงลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนในปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วมีคนจนเหลืออยู่นะครับตามเกณฑ์คนจนเนี่ยนะครับที่มาจากสำรวจครัวเรือนเนี่ย 4.4 ล้านคนทั่วประเทศเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีจำนวนมากกว่าคนจนเนี่ย3เท่าด้วยกันนะครับโอเคนะครับว่าสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มองเฉพาะกลุ่มคนจนใช่ไหมครับอย่างที่พูดถึงไปตอนแรกเพราะมีกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยหรือว่ากลุ่มเกือบจนด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาเกณฑ์ 100,000 บาทต่อคนต่อปีเอามาใช้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือรัฐเนี่ยกำลังมองถึงครัวเรือน 30% ของสังคมนั่นแหละครับก็ถือว่าจริงๆแล้วเป็นการ ทำนโยบายมุ่งเป้าที่ค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็พยายามจะให้มันครอบคลุมเพื่อไม่ให้กลุ่มคนจนตกหล่นไปมากนักนะครับ
ค่ะแล้วเราสงสัยค่ะว่างบประมาณที่รัฐใช้จ่ายไปในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มวงเงินในบัตรให้มากกว่า200ถึง300อย่างที่พรรคการเมืองได้มีการหาเสียงไว้เนี่ยเราจะมีงบประมาณที่เพียงพอหรือไม่แล้วก็จะจัดสรรให้มีประสิทธิภาพยังไงคะ
ครับก็บอกว่า สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยที่ใช้ไปเนี่ยไม่ได้น้อยนะครับจริงๆแล้วทุกปีทุกปีเนี่ยก็จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาทนะครับต่อปีนะครับแต่ก็อาจจะมีปีพิเศษหน่อยนะครับก็คือในปี 2562 นะครับก็อาจจะมีการใช้จ่ายเยอะหน่อยที่ 93,000 ล้านนะครับก็มากกว่าเดิมเท่าตัวเนาะแล้วก็ใน ปีนี้นะครับก็คือ 2566 เนี่ยก็จะมีการใช้จ่ายนะครับที่ตั้งเอาไว้เนี่ยที่ 98,000 ล้านก็คือเกือบๆแสนล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่า2ปีนี้เนี่ยก็พอดีกับว่าเป็นปีเลือกตั้งพอดีเนาะเราก็อาจจะเห็นว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากเป็นเครื่องมือในการโอนเงินไปให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยแล้วเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะเป็นเครื่องมือในการหาเสียงด้วยหรือไม่เพราะว่าบัตรนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องมือเป็นนโยบายที่ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีจากประชาชนก็เลยอาจจะกลายเป็นเครื่องมือในการใช้จ่ายนะครับแต่ตรงนี้เองนะครับเราก็อาจจะเห็นนะครับว่าใน5ปีที่ผ่านมานะครับที่ตั้งแต่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเมื่อมีการใช้จ่าย 40,000 50,000 ล้านแล้วก็มีช่วงปีที่กระโดดไปนะครับ5ปีที่ทำมาเนี่ยใช้จ่ายจริงไปแล้ว 280,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก 100,000 ล้านเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้รวมๆก็อาจจะใช้เงินประมาณ 300,000 ถึง 380,000 นะครับเกือบๆ 400,000 ล้านบาทเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าอย่างที่คุณเพ็ญพิชชาพูดมาเนาะว่าตอนนี้เนี่ยพรรคการเมืองเองก็เริ่มหาเสียงนะครับกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยต้องการเพิ่มเงินใช่ไหมครับจากเดิมที่ให้200บาท300บาทนะครับ พรรคพลังประชารัฐนะครับโดยพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีการหาเสียงนะครับว่าจะเพิ่มเงินเป็น700บาทนะครับแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติที่พลเอกประยุทธ์ไปหาเสียงนะครับก็ เพิ่มวงเงินนะครับจะให้เป็น 1,000 บาทเนาะ นี่เป็นตัวเลขรายเดือนนะครับที่เขาจะจ่ายให้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็น700บาทนะครับก็จะใช้สวัสดิการเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจาก 40,000-50,000 ล้านต่อปีนะกลายเป็น 130,000 ล้านต่อปีนะครับก็จะเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างก้าวกระโดดแล้วก็ถ้าเกิดเป็น 1,000 บาทก็จะใช้เงินต่อปีนะครับเป็นอย่างน้อยเนี่ย 180,000 ล้านบาทต่อปีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับก็มีความใกล้เคียงกับงบประมาณที่เราช่วยเหลือภาคเกษตรทั้งภาคในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันครับ
ค่ะอย่างที่พี่ฉัตรเล่ามานะคะว่ามีการ ว่างบที่ถูกนำมาลงกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นก้อนที่ไม่เล็กเลย แล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะ คนที่เขามีรายได้ต่ำจริงๆอย่างที่กุ้งได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าในชีวิตจริง <laughs> ก็อาจจะพบเจอบางคนที่เอ๊ะเขาก็ดูไม่น่าจะจนนี่แต่ว่าทำไมถึงได้บัตรแล้วในความเป็นจริงอะค่ะ ประสิทธิภาพในการคัดกรองเนี่ยมันมีบ้างหรือเปล่าเพราะว่าทำไมยังเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อยู่
ครับก็เรียกว่าจริงๆเป็นปัญหาทั่วโลกนะครับสำหรับนโยบายแบบมุ่งเป้านะครับเมื่อมีการคัดกรองก็ย่อมมีการตกหล่นและย่อมมีการรั่วไหลนะครับเพราะว่ามันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับว่าคนจนจริงเนี่ยจะพิสูจน์อย่างไรว่าจนใช่ไหมครับหรือว่าคนที่ไม่จนจะพิสูจน์อย่างไรว่าเขาไม่จนนะครับมันก็จะเกิดปัญหาเนี่ยในเชิงเอกสารในเชิงการตรวจสอบเนี่ยเสมอนะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเนาะ คนจนมี 4.4 ล้านคนเท่านั้นเองแต่ว่าบัตรสวัสดิการเนี่ยมีตั้ง 14.6 จริงๆถ้าบัตรเนี่ยมันครอบคลุมกลุ่มคนจนทั้งหมดได้มันก็คงจะโอเคใช่ไหมครับก็ยังรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็คนจนก็ยังได้รับสิ่งที่ตัวเองควรจะได้รับแล้วก็ถ้าเกิดมันอาจจะล้นเลยไปหากลุ่มคนอื่นๆในสังคมบ้างเนี่ยก็อาจจะยังพอรู้สึกว่าถูไถรู้สึกพอทำเนาใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ยพอเรามาตรวจสอบดูนะครับเราก็เอาข้อมูลสำรวจครัวเรือนเนี่ยมาลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันมีการรั่วไหลตกหล่นมากน้อยขนาดไหนเนี่ยแล้วก็พบตัวเลขที่ค่อนข้างช็อกเนอะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีตัวเลขความประสิทธิภาพเนี่ยที่ยังไม่ได้ดีมากนะครับ ถ้าเราเอาตามเกณฑ์ของการรับบัตรเองนะครับก็คือคนที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีมีอสังหาริมทรัพย์มีเงินฝากอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราจะพบว่าบัตรประมาณ14ล้านใบของเราเนี่ยอยู่กับกลุ่มผู้ที่เป็นผู้เข้าข่ายเนี่ย11ล้านใบนะครับแล้วก็อยู่กับผู้ที่ไม่เข้าข่ายเนี่ยประมาณเกือบๆ3ล้านใบนะครับเพราะฉะนั้นมันแปลว่าอะไรนะครับมันแปลว่า ทุกๆ5ใบนะครับบัตรที่เราให้คนไปเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามี1คนเนี่ยที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้เข้าข่าย นะครับแต่ในอีกมุมนึงนะครับถ้าเรามองกลับมานะ11ล้านใบที่ให้ไปแล้วเข้าข่ายเนี่ยแต่จริงๆมันมีผู้เข้าข่ายเนี่ยเยอะกว่านั้นนะครับจริงๆมีผู้เข้าข่ายทั้งหมดเนี่ยประมาณ26ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้เข้าข่ายได้รับบัตรเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะครับโดยที่มีคนที่ 57% ของสังคมที่จริงๆแล้วน่าจะเข้าข่ายเนี่ยเขายังไม่ได้รับบัตรอันนี้เป็นเกณฑ์ที่ 100,000 บาทต่อคนต่อปีเนาะ แต่ถ้าเราคิดถึงเกณฑ์ของความยากจนใช่ไหมครับตามผู้ที่มีรายจ่ายมีรายได้เนี่ยไม่ถึงเส้นความยากจนของประเทศนะครับซึ่งก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทต่อคนต่อปีเนี่ย เราก็จะพบไปเลยครับว่ากลุ่มคนยากจนเข้าถึงตรงนี้เนี่ยได้น้อยจริงๆนะครับโดยที่14ล้านใบที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับเป็นกลุ่มที่เป็นคนยากจนจริงๆ3ล้านคนเนาะแล้วก็11ล้านใบที่เหลือเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนยากจนนะครับ3ล้านจากประมาณ 5-6 ล้านนะครับก็คือว่าเราพูดถึงนะแต่ถ้าเรามาลองดูนะครับตามการแบ่งตามเส้นความยากจนนะครับก็คือผู้ที่มีรายได้หรือว่ามีรายจ่ายเนี่ยไม่ถึงเส้นความยากจนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่นับผลจากบัตร สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าไอ้บัตร14ล้านใบที่เราให้ไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไปถึงกลุ่มที่เป็นคนยากคนจนจริงๆประมาณ3ล้านคนเท่านั้นเองนะครับในขณะที่ยังมีคนยากคนจนนะครับอีกประมาณ 2.7 ล้านคนนะครับ ที่ยังไม่ได้รับบัตรนั่นหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่า 78% นะครับของผู้ได้รับบัตรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นผู้ยากจนนะครับ แล้วก็อีก 46% นะครับของผู้ยากจนเนี่ยเขายังไม่ได้รับบัตรนะครับ ก็แปลว่าแม้ว่าเราจะให้ออกไปตั้ง14ล้านใบนะ กลุ่มคนยากจนเนี่ยยังได้รับไม่ครบนะครับโดยที่ได้รับกันเพียงครึ่งต่อครึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เวลาที่ให้ออกไปเนี่ยมันก็ยังมีการรั่วไหลไปสู่กลุ่มครัวเรือนร่ำรวยพอสมควรนะครับโดยที่เราก็เห็นนะครับว่าถ้าเกิดเราเอามาดูเนี่ยครัวเรือนรวยสุด 20% บนของสังคมนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่น่าจะเกินชนชั้นกลางขึ้นไปนะของสังคมแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่ามันยังมีปัญหานะครับในการคัดกรองคนเนี่ยค่อนข้างพอสมควรนะครับ
ที่พี่ฉัตรเล่ามานะคะก็เป็นข้อมูลที่น่าตกใจเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าลองแบ่งตามความยากจนจะพบว่ามีถึง 78% ของผู้รับบัตรเนี่ยไม่ได้ยากจน แล้วอย่างที่เล่ามาค่ะเราจะสามารถปิดช่องโหว่ตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็คิดว่าจริงๆเนี่ยด้วยความที่เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะแล้วเราพยายามจะมุ่งเป้าไปให้ถึงกลุ่มคนจนจริงๆอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักถ้าเกิดมองเป็นสวัสดิการพวกเขาก็ควรจะได้รับสิ่งนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเรามองออกไปเนี่ยถ้ามันเป็นภาระงบประมาณเป็นอะไรที่มันใช้ค่อนข้างเยอะอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงเนี่ยเราก็คงจะต้องพยายามกลับมาโฟกัสกลับไปที่กลุ่มเป้าหมายหลักของนโยบายนี้จริงๆนะครับการที่เราโฟกัสคน 30% 40% ของสังคมแบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นโฟกัสที่อาจจะใหญ่เกินไปนะครับ ทาง 101 Pub เนี่ยก็เสนอนะครับว่าเราน่าจะต้องลดตัวเพดานนะครับรายได้ของผู้มีสิทธิ์รับบัตรลงนะ จากเดิมที่เราพูดถึง 100,000 บาทนะครับว่าเป็นกลุ่มเกือบจนเนี่ยแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็น3เท่านะครับสำหรับตัวเส้นความยากจนถ้าเกิดเราลดลงมานะครับจาก 100,000 เราก็คิดว่าอาจจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทต่อคนต่อปีเนี่ยได้นะครับทำให้เงินส่วนใหญ่ ที่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปถึงผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้ยากจนจริงๆ นะครับ แล้วก็ทำให้การช่วยเหลือเนี่ยมันจะได้น้ำได้เนื้อนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดเราจะช่วยเหลือกลุ่มคนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยเราก็สามารถลดงบประมาณลงได้เนอะถ้าเกิดเราจะให้เงินเขาเท่าเดิมนะครับงบประมาณเราก็สามารถลดลงได้เอางบประมาณตรงนี้ไปทำสิ่งอื่นๆให้มันเกิดบริการสาธารณะให้มันเกิดอะไรต่างๆให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันเอื้อต่อการใช้ชีวิตของคนมากขึ้นนะครับหรือถ้าคิดว่าตัวสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้มัน work นะครับเราก็สามารถเพิ่มวงเงินให้กับพวกเขาได้โดยที่ถ้าเกิดเราลดคนลงมาเนี่ยแล้วเราสามารถเพิ่มเงินได้เนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มเงินได้เป็นเท่าตัวนะครับจากตัวเลขเดิมโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มงบประมาณภาครัฐเลยใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะทำให้เม็ดเงินเนี่ยที่พวกเขาได้เนี่ยมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยภาครัฐก็จะต้องไปเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหากลุ่มเป้าหมายด้วยเช่นกันนะครับเพื่อลดจำนวนคนจนตกหล่น ที่ผ่านมามีปัญหาเยอะมากใช่ไหมครับที่เราจะได้ยินเสมอนะครับก็คือว่ากลุ่มคนจนเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางซ้ำซ้อนใช่ไหมครับเมื่อเป็นคนจน อาจจะไม่มีเครื่องมือสื่อสารอาจจะไม่มีเทคโนโลยีอาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูลของภาครัฐนะครับสิ่งเหล่านี้เราจะต้องทำงานเชิงรุกมากขึ้นเข้าถึงตัวของคนมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการใช้ตัวฐานข้อมูลของภาครัฐที่มีอยู่จำนวนมากนะครับในหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่อยู่กระจัดกระจายเนี่ยเอามาร่วมกันนะครับใช้ในการคัดกรองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างเช่นนะข้อมูลของผู้ติดบ้านติดเตียงนะครับแน่นอนนะกลุ่มนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นผู้ยากจนใช่ไหมครับแล้วก็ เขาไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้เนี่ยเราจะสามารถทำอย่างไรให้เอาการลงทะเบียนเนี่ยไปถึงเขาให้ได้มากขึ้นใช่ไหมครับผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กเล็กนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีความยากลำบากอยู่พอสมควรอยู่แล้วแล้วก็มีฐานข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนใช้ในงานอื่นและมีประสิทธิภาพในการค้นหาที่ดีกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็น่าจะสามารถนำมาใช้ได้รวมไปถึงครัวเรือนนักเรียนยากจนนะครับก็เป็นฐานข้อมูลอีกตัวหนึ่งของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ในการค้นหากลุ่มคนเหล่านี้ได้นะครับโดยที่เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะต้องนึกไปถึงนะครับว่าหน้างานจริงๆมันจะเป็นใครที่จะเข้าไปถึงตัวคนเหล่านี้ใช่ไหมครับก็คิดว่าก็คงจะต้องใช้กลไกชุมชนให้ได้มากขึ้นรวมไปถึงกลไกของภาคประชาสังคมนะประเทศไทยมีภาคประชาสังคมจำนวนมากอยู่ในหลายพื้นที่ทำงานกับคนหลายกลุ่มนะครับ คนเหล่านี้เนี่ยสามารถเป็นกระบอกเสียงเป็นกระดาษเป็นปากกาให้กับรัฐได้นะที่เราสามารถเดินเข้าไปแล้วก็ไปช่วยไปจดชื่อไปช่วยเขาลงทะเบียนไปอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เขาสมควรได้รับจริงๆเนี่ยนะครับก็กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยสามารถช่วยในการสกรีนในพื้นที่เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยทั้งหมดของรัฐนะครับก็คงจะต้องกลับมาคิดถึงปัญหาภาพใหญ่นี่แหละว่า เราจะเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปทางไหน จะยังมีอยู่ไหมจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นหรือจะปล่อยให้มันเป็นเครื่องมือหาเสียงที่ใช้นโยบายจำนวนมากแล้วก็ไปเบียดบังเรื่องอื่นๆซึ่งประเทศไทยมีเรื่องที่เราต้องทำเยอะแยะนะครับหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคิดว่ากลไกสวัสดิการของรัฐเนี่ยมันมีอยู่หลายกลไกอยู่แล้ว เราจะยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ก็เป็นโจทย์ในอนาคตที่จะต้องคิดกันต่อไปครับ
ท้ายที่สุดนะคะเราก็อยากเสนอว่าการจะออกแบบสวัสดิการก็ควรจะคำนึงถึงผลลัพธ์ในระยะยาวค่ะว่ามันได้ประสิทธิภาพหรือเปล่าอย่างเช่นการให้เงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะควรจะควบคู่ไปกับการสร้างงานสร้างอาชีพหรือว่าฝึกทักษะด้วยหรือเปล่าซึ่งน่าจะเป็นวิธีที่ยั่งยืนมากกว่าในการที่จะขจัดปัญหาความยากจนค่ะ แล้วก็ในประเด็นที่พรรคการเมืองได้หยิบยกเอานโยบายบัตรสวัสดิการมาใช้ ดังที่เราได้พูดคุยกันถึงปัญหาไปนะคะหากว่าไม่มีการถอดบทเรียนตลอด5ปีที่ผ่านมาเราคิดว่ารัฐบาลชุดใหม่ก็ไม่ควรที่จะดันทุรังไปต่อโดยที่ยังไม่ขจัดปัญหาเดิมๆอย่างเช่นการที่คนจนจริงๆเข้าไม่ถึงแต่ว่าคนที่เข้าถึงกลับเป็นคนที่มีรายได้ค่อนข้างมากอยู่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฉัตรนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการ 101 In Focus คุณผู้ฟังสามารถอ่านผลงานที่เกี่ยวข้องได้ที่เว็บไซต์ the101.world และสามารถติดตาม 101 In Focus ได้ทุกสัปดาห์ทาง the101.world วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ